เวลาท่านเจอคนพม่าเจอลูกค้าจากที่นี่ทุกคนก็จะพูดว่าเขา ดีหมดเขายิ่งใหญ่เขามีเครือข่ายอะไรต่างๆแล้วเราจะรู้ได้ไงว่ามันจริงไม่จริง นะถ้าคบกันผิวเผินมันไม่มีทางรู้หรอกเพราะฉะนั้นอย่าเสี่ยงในเรื่องของนี้ผมคิดว่า ยื่นเงื่อนไขที่ดีที่สุดที่เราจะทำได้นะครับให้ราคาที่เหมาะสมที่สุดไม่ใช่แปลว่าไม่มีกำไรนะต้องมีกำไร แล้วก็ให้บริการที่ดีที่สุดนะครับเอาก็เอาไม่เอาก็อย่าทำนะ แต่ว่าอย่าเสี่ยงในการไปปล่อยเครดิตเว้นแต่ท่านจะมีสำนักงานมีคนของท่านแข็งแข็งจริงๆที่อยู่ที่นั่นที่จะเกาะติดแล้วก็ติดตามกับทางลูกค้าประเภทนี้เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนค้าขายดีๆที่นู่นเนี่ยเขาซื้อขายกันด้วยเงินสด นะครับไอ้คนที่ ไม่มีกำลังเงินแล้วมาค้าขายกับเราเนี่ยถ้าเราว่าเราไปจับคู่กับคนที่อ่อนแอแล้วถ้าหากว่าเราจับคู่คนอ่อนแอเนี่ยสู้คุณสู้ไอ้คนแข็งแรงไม่ได้หรอกแต่ถ้าหากว่าลูกค้าพวกนั้นเนี่ยเขาบอกเอาเลยพี่ผมจ่ายพี่เงินสดเลยแล้วพี่ให้ส่วนลดผมอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยอย่างนี้เรามีโอกาสที่อะไรลูกค้าชั้นดี
ครับก่อนที่จะเปิดโอกาสให้ซักถามนะครับคำถามสุดท้ายในช่วงนี้อาจารย์ เวลาที่เราขายสินค้าสมมติว่าขายผ่านประเทศไทยนะครับมีสองทางเลือกตัวหนึ่งส่งมาทางเรือหรือไม่สองส่งไปที่แม่สอด แต่มันก็จะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าสมมติโรงงานอยู่แถวสมุทรปราการนนทบุรีสมุทรสาครนะครับจะต้องส่งไปที่แม่สอดก็จะมีค่าใช้จ่ายจากกรุงเทพไปแม่สอด อันนี้ส่วนหนึ่งแล้วนะครับและจากแม่สอดนี่นะครับก็จะต้องไปถึงเมียวดีฝั่งโน้นแล้วก็ไปกอกเล็กนะไปผาอันไปหงสาแล้วก็ไปถึงที่ร่างกุ้งนะครับซึ่งเวลาที่เราขายเนี่ยครับนั่นส่วนหนึ่งก็คือการส่งทางบกแต่ถ้าไปทางเรือเนี่ยเราก็ส่ง FOB ส่งเป็นอาจจะเป็น FOB ที่ท่าเรือคลองเตยแต่ว่าท่าเรือที่แหลมฉบังแล้วก็เป็นเรื่องของที่ผู้นำเข้าเป็นคนดูแลไปเรียนถามอาจารย์ว่าในกรณีที่เราขายนะครับสมมติสินค้าหนึ่งตู้คอนเทนเนอร์นะครับควรจะไปทางเรือหรือควรจะไปทางบกผ่านแม่สอดอันไหนที่จะเป็นต้นทุนค่าใช้จ่ายที่ต่ำสุดเมื่อรวมพิธีการศุลกากรและรวมค่าส่งแล้วจะต้องสินค้าถึงร่างกุ้ง
ถ้าสินค้าในเชิงปริมาณมากๆนะครับไปทางเรือตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยมันถูกกว่าแล้วก็ ตัวสินค้าเนี่ยมันไม่บอบช้ำนะครับเพราะว่ามันถูกปกป้องด้วยตู้คอนเทนเนอร์อยู่แล้วเราเข้าตู้ ที่คลังสินค้าของซัพพลายเออร์เราส่งไปถึงคลัง